มากนะฮะ ใครวันนี้ที่มารอตั้งแต่ห้างเปิดบ้างครับ คนนี้เลยคุณพี่เลยมาตั้งแต่กี่โมงครับ10 โมงนะฮะ10 โมงเช้าเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวถามฮั่นนิดหนึ่งนะครับวันนี้มาสำหรับเวทีการประกวด
ครับผม
Miss Queen Star
ครับ
เป็นครั้งแรกเลยการประกวดสาวประเภท 2 แบบ Reality โดยปกติแล้วได้คลุกคลีกับสาวประเภท 2 บ้างไหมฮะ
คุกคีทุกวันครับ
ครับ
ยิ่งกว่าคุกคีครับอยากจะคุกวงในด้วยแล้วสักพักหนึ่ง นะฮะต้องบอกว่าสาวประเภท2เนี่ยก่อนอื่นผมต้องปรบมือให้เขาก่อนเลยแล้วกันนะฮะ
ปรบมือเลยครับโอ้โห
คือ ทำงานอยู่วงการนี้นะฮะต้องบอกว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมากๆนะฮะแล้วก็ได้เห็นถึงทุกครั้งที่เวลาเขาขึ้นเวทีหรือว่า
ครับ ครับ ครับ
เวลาได้ร่วมงานกับเขาเนี่ยเขามีความเขาเรียกว่าจริงจังกับทุกๆอย่างที่เขาทำผมก็เชื่อว่าจริงๆแล้วเรื่องเพศหรืออะไรเงี้ยไม่สำคัญหรอกอยู่ที่เรารักและจริงใจในงานของเราแค่ไหนแล้วก็การที่เราจะส่งออกมาให้คนอื่นมากแค่ไหนมากกว่า
ครับ ครับผมถือว่าชื่นชม
ชื่นชมมากครับ
นะฮะ แต่ยังไม่ได้ชื่นชอบขนาดจะไปด้านนั้นนะ
อะไรนะฮะ
เคยคิดชื่นชอบขนาดจะไปด้านนั้นบ้างไหม <laughs> เอาละครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนะครับมาสร้างความสนุกสนานให้เราเวทีด้วยนะครับในโอกาสนี้นะครับต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารนะครับจากพาสเบอรี่นะครับคุณทิตาพรรุ่งเรืองธนาวงศ์นะครับพี่แพทย์ของเรานะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทนะครับ
ครับผม
ขอกราบเรียนเชิญพี่แพทย์ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับนี่คือโต้โผผู้จัดงานของเราในวันนี้นะครับ นี่นะครับ เสียงปรบมือหน่อยนะครับ มีสื่อมวลชนบอกมาบอกอยากเห็นภาพแบบขอกอดกันนิดนึงครับพี่แพทย์ครับขอกอดนิดนึงฮะ ช็อตกอดกันนิดนึง ขอบพระคุณพี่แพทย์ด้วยนะครับกรรมการผู้บริหารบริษัทเราและขอเสียงปรบมือให้กับฮั่นครับ ขอบคุณครับ